ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง M Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับแคมเปอร์สุดล้ำแห่งปี 2026 กับ 2026 Electric Tricycle Camper RV รถบ้านพลังงานไฟฟ้าแบบ 3 ล้อที่กำลังมาแรงทั่วโลก บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มาเล่นๆทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความสะดวกสบายและความประหยัดครบจบในคันเดียวใครที่กำลังมองหารถบ้านขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายประหยัดพลังงานและขับขี่สะดวกในเมืองและนอกเมือง คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย ตัวรถมาในทรงล้ำสมัยผสมความมินิมอล ตัวถังออกแบบให้มีความโค้งมนเพื่อลดแรงต้านลม ทำให้การขับขี่ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น โครงสร้างใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นอลูมิเนียมอลลอยและไฟเบอร์เสริมแรงทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อการใช้งานระยะยาว ไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟ DRL ดีไซน์เฉียบกันชนหน้าดูสปอร์ตแต่ยังคงภาพลักษณ์ของรถบ้านไว้อย่างลงตัว ด้านข้างมีหน้าต่างบานใหญ่รอบคัน เพิ่มความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร ล้อหน้าเดี่ยวและล้อหลังคู่ช่วยเพิ่มการทรงตัวให้มั่นคงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับขี่บนถนนต่างจังหวัดหรือเส้นทางคดเคี้ยว ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัย และมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเพิ่มเติมสำหรับอุปกรณ์แคมป์หรือกระเป๋าเดินทาง หลังคาถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ เพื่อช่วยเพิ่มพลังงานไฟฟ้าให้กับระบบภายในรถ ลดภาระการชาร์จจากไฟบ้านมีบันไดข้างสำหรับขึ้นลงสะดวกประตูทางเข้าออกเป็นแบบสไลด์เปิดปิดง่ายไม่กินพื้นที่รุ่นนี้มีให้เลือกหลายสีทั้งสีขาวด้านสีดำเมทัลลิกสีเทาเงินรวมถึงสีทูโทนที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น มาดูภายในกันต่อบอกเลยว่าดีกว่าที่คิดไว้มากภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อใช้ทุกพื้นที่ให้คุ้มค่า พอเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับโซนนั่งเล่นที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้เบาะนั่งใช้วัสดุหุ้มแบบกันน้ำ กันเปื้อนนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีด้านข้างมีโต๊ะพับสำหรับรับประทานอาหารหรือทำงาน มาพร้อมช่องเก็บของใต้เบาะที่สามารถเก็บสัมภาระได้จำนวนมาก ถัดเข้ามาจะเป็นโซนครัวขนาดเล็ก มีซิงค์ล้างจานเตาไฟฟ้าแบบพกพาตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับแช่เครื่องดื่มและอาหารสด พร้อมตู้เก็บของแนวตั้งและแนวนอนที่ออกแบบมาอย่างเป็นระเบียบ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโซนห้องน้ำขนาดกระทัดรัด มีชักโครกแบบแห้งฝักบัวอาบน้ำและระบบระบายอากาศครบครันทำให้สามารถอาบน้ำได้จริงระหว่างการเดินทาง ไม่ต้องพึ่งห้องน้ำสาธารณะตลอดเวลา ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมากสำหรับแคมเปอร์ขนาดเล็กแบบนี้ ส่วนพื้นที่นอนสามารถรองรับผู้ใหญ่ได้2คนแบบสบายๆ และถ้าเป็นครอบครัวเล็กยังสามารถเสริมเตียงเสริมสำหรับเด็กได้อีกหนึ่งคน ระบบไฟภายในเป็นไฟเลดให้แสงสว่างสบายตาประหยัดพลังงาน และสามารถปรับความสว่างได้ตามต้องการ ในส่วนของห้องคนขับมาในสไตล์ทันสมัย คอนโซลหน้าดิจิทัลเต็มรูปแบบมีหน้าจอกลางขนาดใหญ่สำหรับแสดงข้อมูลรถ ระบบนำทางและระบบความบันเทิงรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมทุกอย่างได้สะดวกเบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้าได้ แอร์เป็นระบบไฟฟ้าแบบอินเวอร์เตอร์ ประหยัดพลังงานและให้ความเย็นสม่ำเสมอทั่วทั้งคัน มาที่เรื่องสมรรถนะการขับขี่กันบ้าง 2026 Electric Tricycle Camper RV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้แรงบิดมาแบบทันทีตั้งแต่ออกตัวทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวมาก อัตราเร่งนุ่มนวลเงียบไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวและใช้งานทั่วไป ระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 180-250 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและสภาพการใช้งาน แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุสูง รองรับทั้งการชาร์จไฟบ้านแบบ AC และการชาร์จเร็วแบบ DC ใช้เวลาในการชาร์จจาก 20-80%ประมาณ 40-60 นาทีเท่านั้น ช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักของรถบ้านได้อย่างมั่นคง นั่งสบายไม่กระเด้งแรงระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS และ EBD เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่พวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักกำลังดีเลี้ยวง่าย แม้ในพื้นที่แคบการทรงตัวโดยรวมถือว่าดีมากสำหรับรถ3ล้อ ให้ความมั่นใจทั้งเวลาขับในเมืองและวิ่งทางไกล เรื่องระบบความปลอดภัยก็ให้มาครบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบตัดกำลังมอเตอร์อัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกเส้นทาง มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอยสำหรับ 2026 Electric Tricycle Camper RV ราคาคาดการณ์จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1,300,000 บาทขึ้นอยู่กับสเปคแบตเตอรี่ออปชั่นภายในและอุปกรณ์เสริมต่างๆ หากเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ระบบอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่หรือชุดแต่งเสริมสำหรับสายลุยราคาก็อาจขยับขึ้นไปอีกเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับรถบ้านขนาดใหญ่แล้ว ถือว่าคันนี้ประหยัดกว่ามากทั้งค่าตัวค่าดูแลรักษาและค่าไฟต่อการใช้งานจริงในระยะยาว สรุปภาพรวมของ 2026 Electric Tricycle Camper RV ถือว่าเป็นรถบ้านพลังไฟฟ้าที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่อย่างแท้จริง เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบอิสระ ไม่ต้องการรถคันใหญ่เทอะทะขับง่าย จอดง่ายประหยัดพลังงาน และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบในพื้นที่ขนาดกระทัดรัด ไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้ง สายเที่ยวสายลุย หรือแม้แต่คนเมืองที่อยากมีรถบ้านไว้พักผ่อนในวันหยุด คันนี้ถือว่าเหมาะมาก ถ้าใครกำลังมองหารถบ้านไฟฟ้ารุ่นใหม่ในปี 2026 บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองสุดๆ ทั้งดีไซน์สมรรถนะความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่ให้มาแบบจัดเต็ม ใครชอบแนวนี้อย่าลืมติดตามช่อง M Auto Garage ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ